สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะกลุ่มของระบบนิเวศนะคะซึ่งซึ่งซึ่งใหญ่กว่าระบบนิเวศเนาะเราจะเรียกว่าไบโอมนะคะไบโอมหรือชีวนิเวศนั่นเองนะคะนิยามของเขาก็คือเป็นกลุ่มของระบบนิเวศนะคะก็ใหญ่กว่าระบบนิเวศเนาะที่ซึ่งมันจะมีการกระจายตัวอยู่บนโลกนี่แหละนะคะซึ่งมันจะต้องมีองค์ประกอบนะคะมีองค์ประกอบทางกายภาพหรือองค์ประกอบทางชีวภาพเนี่ยคล้ายๆกันถึงจะถูกจัดเป็นไบโอมเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะแบ่งตามเขตอ่ะเหมือนอะไรนะภูมิประเทศอย่างเงี้ยนะคะอยู่ใกล้เคียงกันก็แสดงว่ามักจะเป็นระบบนิเวศเหมือนกันไบโอมเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะองค์ประกอบองค์ประกอบนะลูกนะอ่ะทีนี้อ่าคุณครูจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าไบโอมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันกับระบบนิเวศเลยก็คือแบ่งออกเป็นไบโอมบนบกกับไบโอมในน้ำซึ่งคุณครูจะขออธิบายในส่วนของไบโอมบนบกก่อนนะคะมีจะมีอยู่ประมาณเจ็ดประเภทนะคะโดยใช้เป็นแผนภูมิเหรอไม่นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะในการเขียนแทนเนี่ยซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกนะคะไบโอมบนบกเนี่ยนะคะก็คือในส่วนของปริมาณน้ำฝนและอุณหภูมิดังนั้นเราจึงสามารถที่จะใช้รูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะในการในการแสดงแทนความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมินะคะอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นหรือปริมาณน้ำฝนได้นะคะหนูก็วาดรูปสามเหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีคุณครูจะแบ่งเป็นชิ้นส่วนอีกทีนึงนะคะในอันนี้หนูก็เขียนให้มันตรงแล้วกันเนาะคุณครูไม่มีไม้บรรทัดนะคะแบ่งออกเป็นสี่แถวนะคะแล้วก็สองแถวข้างล่างให้เป็นสามคอลัมน์แบบนี้นะคะแล้วก็อันแรกเขียนว่าไบโอมทุนด้านะคะใบไม่น่าจะพอบอจุดละกันนะคะไบโอมทุนดรานะคะเป็นไบโอมแรกนะคะไบโอมทุนดราและทีนี้อันข้างล่างเขียนว่าป่าป่าไทก้าแล้วก็ฝั่งนี้เขียนว่าป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะคะป่าผลัดใบเขตอบอุ่นเป็นชื่อไบโอมนะคะแล้วก็ตรงกลางเขียนว่าทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะอันนี้เป็นเป็นไบโอมที่แบบอากาศดีนะคะแล้วก็ขวาสุดเป็นทะเลทรายนะคะทะเลทรายจะเขียนซ้ำกันหน่อยอ่าตรงนี้เป็นป่าดิบชื้นนะคะแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าสวาน่านะคะไบโอมแบบสวาน่าแล้วก็ทะเลทรายซ้ำอีกนะคะทะเลทรายมีมีสองเกรดนะคะไม่ไม่หรอกช่องมันไม่พอนะคะเขียนก็เลยเขียนใส่ทีนี้นะคะเดี๋ยวอย่าลืมนะลูกนะเขียนเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกก็คือใช้ปริมาณน้ำฝนแล้วก็อุณหภูมิในการแยกประเภทไบโอมนะคะแต่ละพื้นที่เนี่ยออกจากกันนะคะ เนาะอ่ะโอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็อ่ะเอาขยับมันไม่ได้นะคะ มันจะไปหมดเนาะก็ไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนี้แหละ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเขียนความสัมพันธ์ด้านด้านข้างว่าทำไมถึงต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะอ่ะเริ่มแรกนะคะ เราก็เขียนเลยอุณหภูมินะคะ จะคล้ายๆกับแกนแกน y เป็นแกน y นะคะแนวตั้ง อุณหภูมิเนี่ยคุณครูก็จะขีดลากเป็นลูกศรเลยนะคะ ก็ที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยนะคะ ให้เป็นอุณหภูมิหนาวไม่นะคะ มันจะต้องเป็นอุณหภูมิสูงต่ำเนาะลูกเนาะหนาวหนาวก็จะเป็นอุณหภูมิต่ำนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิสูงนะคะ อุณหภูมิต่ำก็หนาวอ่ะ อุณหภูมิสูงก็คืออากาศร้อนนะคะ โอเค ตามเส้นแบบนี้ ทีนี้ด้านล่างนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็คือความชื้นใช่ไหม เหมือนกันเลยค่ะ ความชื้นนะคะ ความชื้นหรืออ่าสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนด้วยเนาะความชื้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสูงต่ำเหมือนกัน เป็นความชื้นสูงแล้วก็ความชื้นต่ำนะคะ ขีดลูกศรไปซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะ ก็คือไบโอมไหนที่อยู่ฝั่งทางด้านใดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นทุนด้าเนี่ยก็จะเป็นเป็นไบโอมที่ที่มีสภาพบรรยากาศแบบอุณหภูมิต่ำหนาวเหน็บแน่นอนเพราะมันเป็นธารน้ำแข็งนะคะสำหรับทุนด้าเนาะหมีขั้วโลกจะอยู่ในระบบในระบบนิเวศหรือว่าไบโอมแบบนี้นะคะสำหรับทุนด้านะทีนี้เราก็มาเขียนอธิบายนะคะหรือว่าเขียนรายละเอียดในแต่ละไบโอมบอจุดของคุณครูคือไบโอมนะคะเริ่มที่ทุนดราเลยนะคะสำหรับทุนดราเนี่ยนะคะก็จะมีฤดูหนาวยาวนานนะคือฤดูร้อนแค่แบบปีหนึ่งประมาณสามเดือนนะคะประมาณสามเดือนที่น้ำแข็งมันละลายลงนะคะแล้วพืชพวกหญ้าพวกไม้พุ่มไม้ดอกเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ พืชหลักก็จะเป็นไลเคนเป็นมอสลืมหรือยังไลเคนนะคะไลเคนก็คือเชื้อรากับสาหร่ายอยู่ร่วมกันแยกจากกันไม่ได้นะคะมีมอสที่เป็นเขียวๆเหมือนพรมมีไม้ดอกไม้พุ่มไม้ดอกไม้พุ่มก็จะเจริญเติบโตช่วงสามเดือนที่มันเป็นหน้าร้อนของเขานั่นแหละนะคะมีแค่ช่วงที่มีแค่สามเดือนนั้นเท่านั้นนอกนั้นเดือนที่เหลือในหนึ่งปีเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งปกคลุมเนาะอันที่สองป่าไทก้านะคะป่าไทก้าบางที่เรียกเรียกแบบอะไรนะป่าบอเรียลเหรอนะคะไม่แน่ใจนะคะป่าไทก้าจะเป็นเหมือนอซีรีส์ที่เป็นอะไรนะซีรีส์อะไรอะนะคะที่มันเจอพวกพืชไม้สนต่างๆมีสนทุกชนิดเลยสนสองใบสามใบสปรูซเฟอร์อันนี้เป็นชื่อพืชนะคะอ่าก็จะเป็นแบบอึมครึมหน่อยๆนะคะ แวมไพร์ Twilight เออเออใช่ใช่ใช่เป็นป่าเหมือนใน ภาพยนตร์แวมไพร์ Twilight นั่นเองอันทีนี้ขวาสุดตรงนี้เป็นทะเลทราย ทะเลทรายที่มันยังมีพืชเจริญเติบโตอยู่นะคะอันนี้ก็จะคือเป็นทะเลทรายที่มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อปี นะคะลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ซี เอ็ม กำลังสามนะคะพืชที่จะพบก็จะมีไม้ล้มลุกนะคะที่ที่มีการลดรูปลดใบกลายเป็นหนามแล้วนะคะมีแบบทานตะวันอะไรพวกนี้แล้วก็แน่ๆเลยก็คือมี ในส่วนของกระบองเพชรนะคะกระบองเพชรนี่คือเจ้าถิ่นเลยนะคะสำหรับทะเลทรายเนาะ ทะเลทรายก็จะอยู่ในระหว่างที่ที่มีความชื้นต่ำคือฝนไม่ตกอ่ะที่ที่มีความชื้นต่ำแล้วก็อุณหภูมิระดับกลางๆเนาะกับอันข้างล่างก็คืออุณหภูมิแบบสูง นะคะความชื้นต่ำอุณหภูมิสูงข้างล่างคืออุณหภูมิสูงนะคะอ่าทีนี้ มาดู ในส่วนของทุ่งหญ้า ตรงกลางดูตรงกลางก่อนเนาะทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะเป็นที่ที่ อากาศ บรรยากาศอากาศดีนะคะเป็น เป็นพื้นที่ที่ ทำอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ เพาะปลูกหรือว่าการเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับทุ่งหญ้าเขต อบอุ่นนะคะซึ่งก็จะมีชื่อเรียกตามประเทศของเขาอะไรเงี้ยนะคะในในแต่ละประเทศเขาเขาเรียกเรียกชื่อไม่เหมือนกันบางที่ก็เรียกว่าทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะถ้าเป็นทางฝั่ง รัสเซียเนี่ยทุ่งหญ้าแบบนี้เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าสเตปนะทุ่งหญ้าสเตปอะไรแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็เขียนไปเลยว่าเป็นเหมาะสำหรับการ ปลูกพืชนะทางการเกษตรหรือกสิกรรมนะอย่างการกสิกรรม นะคะแล้วก็ปศุสัตว์เนาะเลี้ยงสัตว์ทุ่งหญ้า นะคะมีมีมีพืชให้ให้สัตว์กินอะไรอ่า ในทีนี้ อ่า ถัดลงมานะคะถัดลงมาก็ ก็จะเป็นในส่วนของทะเลทรายที่ที่มันเป็นแบบทะเลทรายขนาดใหญ่เนี่ยนะคะมันจะพบพืชได้น้อยกว่า นะคะอุณหภูมิ ความชื้นต่ำมากนะคะอุณหภูมิเนี่ยสูงมากนะคะพืชที่จะเจอก็จะมีแค่กระบองเพชร อ่า ก็มีกระบองเพชรมี อินทผลัมนะคะ อ่าเขียนไปนะคะ ก็จะเจอในทะเลทรายแบบนี้มันจะมีทะเลทรายสอง สอง สองอันนะ อ่า โอเคทีนี้เราไปดูด้านข้างนะคะก็จะเป็น ไบโอม สวาน่าหรือทุ่งหญ้าสวาน่านะคะในส่วนของสวาน่าเนี่ยก็คือจะเป็น ระบบนิเวศที่แบบถ้าในถ้าในช่วงของ ฤดูร้อนเนี่ยจะมีไฟป่านะดูนะเขียนไปมักมีไฟป่านะคะ มักมีไฟป่า แล้วก็จะมีหญ้าเยอะนะคะมีหญ้าชนิดต่างๆหลายประเภทถ้าที่ ในไทยเนี่ยนะคะทุ่งหญ้าสวรรณามีแต่เราไม่ได้เรียกว่าสวรรณาเนาะ เราเรียกว่าเอาเราเรียกตามชื่อก็คือเป็น ทุ่งใหญ่นเรศวรอยู่ที่จังหวัด ตากนะคะก็เขียนไปลูก ทุ่งใหญ่นเรศวร จังหวัดตากนะที่ที่เจอ เป็นไบโอมแบบสวรรณาระบบนิเวศแบบสวรรณานะคะระบบนิเวศเล็กกว่าไบโอมไบโอมจะกว้างกว่า อ่ะทีนี้เรามาดูทางด้านซ้ายมือนะคะเริ่มที่ป่าผลัด ใบเขตอบอุ่นนะคะ เริ่มที่ป่าผลัดใบอันนี้ก็จะพบกระจายทั่วไปในเขตละติจูดกลางนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ ต้นไม้จะมีการผลัดใบก่อนฤดูหนาวนะคะใบไม้พวกที่มันเปลี่ยนสีได้อะอาจจะมีแล้วก็ใบร่วงนะคะยูคาลิปตัส มีเปิ้ล อะไรพวกนี้ต้นโอ๊กนะคะพืชที่ที่พบหลักๆในไทยก็มีเช่นเดียวกันค่ะในไทยก็จะอยู่ที่ ทุ่งแสลงหลวงจังหวัด พิษณุโลกนะคะทุ่งแสลงหลวงใครเคยไปเที่ยวเอ่ย อยู่ใกล้ๆเราเองนะคะพิษณุโลก และทีนี้อันสุดท้ายนะคะอันสุดท้ายเนี่ย ป่าดิบชื้นเราเคยได้ยินชื่อนี้บ่อยมากเลยป่าดิบชื้นเป็นไบโอมที่มี ความหลากหลายของพืชและสัตว์เยอะนะคะ อยู่ มีฝนตกตลอดปีนะเขียนไปมีฝนตกตลอดปี ดังนั้นเมื่อฝนตกตลอดปีก็ต้องมีความอุดมสมบูรณ์สูงนะคะ ที่ประเทศไทยก็จะเป็นทางภาคใต้ป่าทางภาคใต้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก ยกตัวอย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานะคะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส อันนี้ก็อาจจะ เข้ามันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเนาะมันอาจจะเข้าไปยากนิดนึงนะนราธิวาส อ่าโอเคนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับไบโอม ใน โลกใบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของ ไบโอมในน้ำกันดีกว่า ซึ่งเหมือนกันกับระบบนิเวศเลยนะคะมีนิดเดียวไบโอมในน้ำแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะเป็นแหล่งน้ำจืด และก็แหล่งน้ำเค็มนะคะขีดแยกออกมาเหมือนคุณครูเลยคุณครูทำง่ายๆนะคะแหล่งน้ำจืดแล้วก็แหล่งน้ำเค็มนะคะอ่า ซึ่ง แหล่งน้ำจืดก็ทั่วๆไปเลยก็จะมียกตัวอย่างเช่นพวกทะเลสาบ พวกห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำนะคะ อ่าก็จะเป็นแหล่งน้ำจืดนะคะ อ่าแล้วก็อันที่สองแหล่งน้ำเค็มก็คือพวกทะเล นะคะทะเลทั่วโลกซึ่งมีมากกว่าแหล่งน้ำจืดนะคะสามในสี่ส่วนโลกเรามีน้ำจืดน้อยมากนะน้ำเค็มเราบริโภคไม่ได้เนาะ อ่าโอเคก็จบแค่ที่ตรงนี้นะลูกนะสำหรับเรื่องของไบโอมมีสองประเภทนะคะ ก็คือบนบกในน้ำในน้ำก็มีอีกสองประเภทก็คือน้ำจืดน้ำเค็มง่ายมากเนื้อหาก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ